สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ดำฟาร์มครับ
พี่น้องค่ะ7 พฤศจิกายน 7 โมงเช้าค่ะ มีข่าวดีค่ะ มาลูกออกมาเร็ว เอิ้นขวัญมานำค่ะ เอิ้นขวัญกวางจะเตะเด้ ออกมาเร็วลูกออกมาเร็ว
แซ่บป่ะ
พ่อเอิ้นขวัญไว้แน่
มากินกล้วย
มีข่าวดีสองเด้งจ้าวันนี้
กล้วยกินกล้วย อินดี้
มากินกล้วยลูกมา ยางน้ำกลนแล้ว
ยางน้ำก้นเท่าไหร่
มีข่าวดีค่ะ มาซอยกันเลี้ยงกวางคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ
ไปออกไป
เอิ้นขวัญมานำจ้ะ อินดี้ อินดี้พ่อพันธุ์ของเรานะคะ ฝากท่านผู้ชมนะคะ ท่านใดที่ยังไม่กดติดตาม ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ ฝากกดติดตามให้ด้วย อันนี้คือมาหอดแล้วพ่อใหญ่อ่นเพิ่น เอาหัวอาหารเขาไปล่อให้นะคะ จ๊ะเอ
ตัวเมีย ออกมาบ้านเนี่ย
ค่ะ นี่เมนบอค่ะข่าวดีช็อตแรก
แม่ ตัวแม่
โอ้ยตัวแม่ออกมือว่านค่ะพี่น้อง น้องอิงฟ้านะคะ ขอจับหน่อย ขอจับหน่อย น้องอิงฟ้าคนสวย
เดี๋ยวแม่เพื่อนเดี๋ยว
นี่เดี๋ยวแม่เพิ่นโอ้ แม่เพิ่นเป็นน้องไอค่ะ ให้ลูกหัวปีท้ายปีค่ะ พี่น้องค่ะ น้องไอนั่นออก
มกรา
เอว่ามกราค่ะ วันที่ 4จ๊ะเอ
เดี๋ยวตัวแม่ป่ะ นี่
ไหนอปีอปี
บายไป
ตัวแม่ตัวแม่ตัวแม่
แข็งแรงครับแข็งแรง
วันนี้ ข่าวดีนะคะ ออกเมื่อวานนะคะ เดี๋ยวพี่น้องสิเข้าใจว่าน้องอรุณบอแมนด้วยค่ะน้องอรุณอยู่ปุ่นค่ะ ตัว
เอาไทยเบิ่งไง
ผู้ นี่ค่ะ มาที่นี่
แคปหน้าจอแล้วป่ะ
เดี๋ยวถ่าย
หัวใจก็เต้นแห้งแท้ลูกดูดนมบ่นี่
<laughs> พ่อถ่ายอย่างนี้ค่ะพ่อยืนหน้านี่
คุณแม่เพิ่นหวงอยู่นะ
โอเค วันนี้ข่าวดี ช็อตสองก็คือ ติดจองแล้วจ้า นะคะน้องอรุณกับน้อง
ไปหาแม่
อิงฟ้านะคะ
ตากแดดให้แข็งแรง
คู่นี้ติดจองแล้วจ้า
ไม่ใช่ให้ขอก
แข็งแรงแข็งแรง
ออกไปแม่แข้ง
พ่อลอกมองมีไว้บ่พ่อ
ไป อรุณนี่อรุณ
คนนี้อรุณ น้องอรุณรุ่งมาแล้วมาถ่ายรูปคู่กันเลย
หยิดแห้งมันก็ดีนะ
มาถ่ายรูปคู่กันเร็ว
เจ็บนะ เจ็บนะครับแห้งนะครับ แห้งนะครับพี่น้องนั่นนั่นเห็นว่านะ น่ะน่ะน่ะนี่แหละเจ็บขนาดนี้นี่
ดีดค่ะนี่ค่ะ
กำขาแล้ว กำขาแบบนี้
คนนี้น้องอรุณ
ได้สิได้
น้องอรุณนะคะ
เทิกนี่
น้องอรุณมองกล้องกันลูก จึ๊บ จึ๊บมองกล้องเร็ว
ตัวนี้ที่
จึ๊บ
จักเดือนแล้วนี่
จึ๊บ
รุ่นนี่
อรุณยังไม่ถึงเดือนเต็มนะคะ
เอาทายคู่กันกันนะนี่
ถ่ายคู่กันนะคะ
หนัก
นี่
มากินกล้วย มาเร็วมาเร็ว
นี่ไงคะถ่ายคู่กันนะคะ
อ่ะ มากินกล้วยลูก เร็ว
น่ารักเถอะค่ะ
นี่เดี๋ยวให้แม่อันกินกล้วยนี่
เอาพ่อขึ้นยางสามขา
ฮะ บ่สามนะ
นั่น
เจ็บบ่
เจ็บขาบ่ลูก
ว่ามันคือเจ็บขาวะ เอ้า อู้ขาหักบ่วะ
เดี๋ยวก็หายเอง
ขาเป็นยังวะ
ถือกำเมื่อกี้มั้ง เดี๋ยวก็หายเอง
ขาหักวะ
เดี๋ยวก็หายเอง ขาเคล็ดบ่
เนี่ย
มีวิธีใดเฮ็ดให้เศร้าเจ็บขาเนี่ยค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> ตัวน้อยถือกำเจ็บขาบ่
เหยียบด้วยนี่ งานที่ดีอยู่
นะคะ เนี่ยค่ะเฮามาหอดเฮาก็ให้อาหารเม็ดนะคะ อาหารเม็ดแล้วก็คันเฮามีกล้วยมีหยังเฮาก็เอามาเสริมให้เพิ่นค่ะพี่น้องค่ะ นะคะ
ลูกอ่ะ
เป็นน้องอิงฟ้าเป็นลูกของน้อง
ดูนมนะ
ไอซ์นะคะแม่เอวาที่ออกตอนต้นปี ลูกตัวแรกออกมกรานะคะ นี่ค่ะแม่เพิ่น <laughs> ว่าเห็นนะคะวันนี้เงาบัง ออนอิน ออนอิน คนนี้น้องอรุณนะคะ อินดี้ อินดี้รูปหล่อ เดี๋ยวเปิดให้ลูก เดี๋ยวเปิดให้นะคะ เดี๋ยวเปิดให้นะ เดี๋ยวเปิดให้ ข่าวดีก็คือน้องติดจองแล้วนะคะ คู่นี้ ว่างแต่น้องเอพิวจ้า น้องเอพิวรูปหล่อนี่ ยังไม่มีเจ้าของ อย่ากัดกัน อย่ากัดกันลูก อย่ากัดกันเด้อ หมาน้อยเฝ้าธงค่ะ หมาน้อยเฝ้าธง อย่ากัดกัน โอ้ ขออภัยนะคะ <laughs> เสียงหมาน้อยกัดกันค่ะ นี่ พอเพิ่นเอาน้ำใส่ให้หม่องนี้ค่ะ นี่ให้เจ้ามักเล่นนะพี่น้อง เอาน้ำใส่ให้เป็นแอ่งนะคะ ให้เขาเล่นนะคะ เขาก็มักเล่นนะคะ พี่น้องค่ะ เจ้ามักเล่นน้ำ ธรรมชาติเนาะค่ะ มันมืดแน่ก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆด้วยจ้ะ เอ๊ะ <laughs> เอ๊ะ เอ๊ะ แล่นหาลูกแล้วเฒ่า เอ๊ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณมากนะคะ ที่รับชมค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามจ้า พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ